จะหมดก็หมดผมไม่สน ผมสุ่มละ
夢が叶いますように。
มา เสียงเบาไปหน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นั่นไง แต่ยังก่อน สุดอะเอาสุด นั่น โอ้โหเนี่ย
次元の秩序を乱すつもりなら
ผมบอกแล้ว
覚悟しなさい。
น้องผมเอาให้ โอ้โหนี่ยัง
もっと遊びたいけど、
สุ่มไปประมาณอันนี้เป็นโลที่50
永遠にね。
โลได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
ああ、
แล้วนี่คือ10โลแรกใน stream นี้
つまらないわね。
แล้วน้องผมเอาให้ แล้วเหลือ รูบี้ 28,000กับขาดอีกแค่ตัวเดียว เอาดิ คือน้องรักผมอะ คือน้องโคตรรักผมแล้วผมก็โคตรรักน้องเลยบะบี โอ้โห
強くなって出直してこい。
มาดิ มาดิ ยังไม่เสียสักบี้ผมได้แล้วตัวหนึ่ง เอาดิผมมั่นใจมากว่ายังไงก็ต้องC6อ่ะคือมันความรู้สึกอ่ะ แล้วผมจัดต่อ มาดิ คุณหนูยอเนี่ย มีความสุขเว้ย เปิดมาต้น stream โคตรจะมีความสุข เอาให้สุดอ่ะ มาเลยได้เปล่าให้มันจบไปอีหนูแค่อีกแค่ตัวเดียวนะ เพื่อคือแบบว่า
次元の秩序を乱すつもりなら
เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย
覚悟しなさい。
What
もっと遊びたいけど、
เพิ่งส่งไปไม่กี่โลเอง
もう寝る時間よ。
เอาดิ
永遠にね。
ผมบอกแล้ว
ああ、
ไป6ดาวแดงเลยวะล่ะ
つまらないわね。
ไอ้เหี้ย stream ไปไม่ถึง9นาทีไอ้ตัด <laughs> จบแล้วเหรอ เดี๋ยว stream ไปไม่ถึง9นาทีเอา6ดาวแดงเลยปะล่ะ เฮ้ยโคตรเดือด เนี่ย โอ้แล้วความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นอ่ะ
いい夢が見ますよね。
โอ้โคตรบ้า มันบ้าตั้งแต่ part ก่อนแล้วไง แล้วมันยังเอาสุดอยู่
もう寝る時間よ。